สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะฮะจะมาเล่าถึง เส้นเส้นหนึ่งบนฝ่ามือเรานะฮะว่าเส้นนี้สำคัญยังไงนะฮะนั่นก็คือเส้นโชคลาภนั่นเองนะฮะหรือเส้นโชคดีหรือก็เรียกว่าเส้นอาทิตย์นะฮะแต่ก่อนอื่นนะเมตตากดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคือเส้นนี้มีความสัมพันธ์กับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่างไรเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะแต่ว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่บ่งบอกถึงว่าคุณจะได้รับความมั่งคั่งหรือคุณจะได้รับความโชคดีหรือคุณจะมันบ่งบอกถึงว่าคุณจะประสบความสำเร็จในด้านใดด้านหนึ่งแบบไหนและคุณจะ หมายถึงทรัพย์สินเงินทองคุณจะมี ได้มายังไงอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือเส้นเขาเรียกเส้นโชคลาภเนี่ย มันคล้ายๆกับเส้นวาสนานะครับ คือความหมายมันนะฮะแต่ว่าหลายคนบอกว่าเนี่ยหนูไม่มีเส้นวาสนาแล้วเนี่ยชีวิตหนูจะไม่มีวาสนาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะฮะการที่ไม่มีเส้นวาสนาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่มีวาสนาแต่มันแค่บอกว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องอดทนและต่อสู้สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของคุณเองคุณอาจจะต้องสร้างทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆด้วยตัวคุณเองคุณจะไม่ได้มีมรดกตกทอดมาไม่ได้มีพ่อแม่ให้มรดกตกทอดมาคุณต้องหาด้วยตัวเองเท่านั้นเองมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณไม่มีวาสนาแต่การที่ว่าคุณไม่มีเส้นวาสนาแต่ถ้าเกิดคุณมีเส้นอาทิตย์หรือเส้นโชคลาภดีชีวิตคุณก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าการที่บางคนไม่มีเส้นวาสนาแล้วถ้าเขาอดทน เหมือนกับว่าขยันต่อสู้ไม่สนใจดวงชะตาเลยและทำมาหากินต่างๆด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองและก็หมั่นสร้างบุญกุศลเนี่ย คนนั้นเขาร่ำรวยมาเลยนะฮะแล้วอยู่ดีๆเส้นวาสนาก็ขึ้นมาลางๆเลยนะฮะมันเป็นอะไรที่ผมบอกแล้วว่าเส้นวาสนาพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้แต่3เส้นหลัก3เส้นหลักพวกนี้จะไม่เปลี่ยน ดังนั้นเนี่ยถามว่าเส้นอังคารหรือเส้นโชคลาภเนี่ยมัน เกิดมาจากอะไรเส้นโชคลาภหรือเส้น วาสนาอะไรเส้นโชคดีเนี่ยหรือเส้นอาทิตย์เนี่ยมันคือเส้นที่มาจาก เนินพวกนี้แล้วตรงไปที่เนินอาทิตย์เขาถึงเรียกว่าเส้นอาทิตย์ คือมันก็เริ่มมาจากเส้นอาทิตย์นะฮะก็คือ ที่มาจากเนินจันทร์นะฮะอันนี้คือเนินจันทร์นะฮะ เนินจันทร์ตรงนี้เนินจันทร์นี้นี่เนินจันทร์นะฮะคือถ้าเส้นที่อาทิตย์ที่โค้งจากเนินจันทร์นะฮะโค้งขึ้นไปจนถึง เนิน อาทิตย์อันนี้นะฮะโค้งจากเนินจันทร์ไปถึงเนินอาทิตย์นะฮะคนที่มีเส้นเนี้ยหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่กล้าเสี่ยงเป็นคนรู้จักฉวยโอกาสในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย ได้ผลประโยชน์อะไรหมายถึงว่าคนที่ชอบอาจจะมีความชอบเสี่ยงโชคชอบเล่นการพนันชอบการพนันขันต่ออะไรพวกนี้ดังนั้นคนที่มีเส้นแบบนี้เราก็จะรู้ว่าเราอ่ะเหมาะกับอาชีพอะไรทำธุรกิจอะไรดังนั้นก็ให้เลือกอาชีพที่เหมาะกับตัวเราได้ แล้วถ้ามันไม่ได้โค้งมาจากเนินจันทร์แต่ขึ้นจากเนินจันทร์นี้ แล้วก็ตรงขึ้นไปที่ เนินอาทิตย์ หมายถึงคนที่มีเส้นแบบนี้ เป็นคนที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีบุคคลที่3เข้ามาช่วยเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ บุคคลที่3หมายถึงคนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่สามีภรรยา เป็นคนที่เขาถูกชะตาเรา คนที่เขาเห็นความสามารถเรา เขาก็เลยเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเราจนเราประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะครับ แล้วถ้าบางคน มีเส้น อาทิตย์ หรือเส้นโชคลาภเนี่ยฮะจาก เส้นชีวิตล่ะ นี่คือเส้นชีวิตนะฮะ จากตรงนี้แล้วตรงไปหรือโค้งไปที่เนินอาทิตย์หมายถึงอะไร หมายถึงบุคคลคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีชอบศิลปะ ชอบวรรณกรรม ชอบอะไรลักษณะเป็นเกิดศิลปะอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องทางด้านศิลปะวรรณกรรมต่างๆเนี่ยได้ดีจะไม่ว่าจะเป็นนักแต่งเพลง เขียนหนังสือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องศิลปะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประสบความสำเร็จดี แต่ มันก็มีข้อดีอันนึงไม่ได้ข้อเสียนะข้อดี แต่คุณสังเกตดีๆว่าถ้าคุณมีเส้นชีวิตตรงนี้ แล้วคุณมีเส้น อาทิตย์ จุดตรงนี้นะ แล้วตรงไปที่เนินอาทิตย์นะเส้นอาทิตย์นะตรงนี้นะ ในช่วงชีวิตของคุณอันเนี้ย คุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโต ดังนั้นคุณไปสังเกตดูนะ คุณมีเส้นอาทิตย์จากเส้นชีวิตหรือเปล่า ในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยคุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโต ไม่ว่าจะเป็นจากมรดก หรือจากญาติพี่น้อง หรือจากถูกหวยโรยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้ ลองไปสังเกตเอานะฮะ แล้วถ้าเป็นเส้นอาทิตย์ที่มันเลยมาล่ะ มันเริ่มจากตรงนี้ล่ะ มันเป็นเส้นลางๆฮะ มันไม่ได้ชัดแจ๋ว ไม่ได้คมชัดเหมือนเส้นชีวิตตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นเส้นลางๆ ลองเอากล้องแว่นขยายส่องนะฮะ ถ้าจากตรงนี้นะฮะ จากเนินศุกร์เนี่ย แล้วก็โค้งไป โค้งไปหรือตรงไปก็ได้นะ ไปที่เนิน นี่เนินอาทิตย์ตรงนี้นะฮะ หมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยก็ชอบศิลปะ หรือเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรี ชอบวรรณกรรมชอบอะไร แต่จะไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องเพศมากกว่า อย่างเช่น ถ้าเขาชอบถ่ายรูป เขาก็จะชอบถ่ายรูปเกี่ยวกับเรื่องพวกเซ็กซี่ ถ่ายภาพนูดจะเหมาะกับเขาจะมีชื่อเสียงจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าจะไปถ่ายภาพวิว ถ่ายภาพธรรมชาติถ่ายภาพของอะไรเงี้ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอาจจะไม่ดัง แต่ถ้ามาถ่ายภาพนูดอะไรพวกนี้จะดัง หรือถ้าคนเป็นคนที่ชอบแต่งนิยาย ถ้าแต่งนิยายปกติ อาชญากรรมสืบสวนหรือแนวสนุกอาจจะไม่รุ่งไม่ work แต่พอแต่งนิยายเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องลักษณะความรักแบบโรแมนติกสองแง่สองง่ามโรแมนติกอย่างเงี้ยนะ จะดังประสบความสำเร็จ หรือแต่งเพลงถ้าแต่งเพลงสนุกสนุกอาจจะไม่ดังไม่รุ่งแต่ถ้าแต่งเพลงรักๆใคร่ๆก็อาจจะรุ่งจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้เขาคนนี้มีเส้นลักษณะที่บอกนะฮะแล้วถ้ามันเป็นเส้นที่มาจากเส้นสมองล่ะครับ คือเส้นสมองคือเส้นสมองคือเส้นนี้เส้นสมองเนี่ยนี่เส้นสมองถ้าจากเส้นสมอง แล้วตรงไปที่เนินอาทิตย์นี่นะเส้นสมองตรงไปที่เนินอาทิตย์หมายถึงอะไรเส้นสมองตรงไปที่เนินอาทิตย์หมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีคือทำอะไรแล้วเนี่ยมีเข้ากับทุกคนได้ง่ายดังนั้นเขาทำอะไรแล้วเนี่ยก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเขาดังนั้นเขาจะเหมาะกับ ธุรกิจอะไรที่เกี่ยวเรื่องการค้าการขายการติดต่อคนหรือว่าการที่จะเข้าหาคนไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรือเป็นธุรกิจค้าขายอะไรก็ตามก็จะเหมาะกับเขาแล้วถ้า มันไม่ได้จากเส้นตรงนี้แล้วถ้าเกิดมาจากตรงนี้ล่ะก็คือถ้ามาจากเนินอังคารก็คืออังคารนี้นี่เนินอังคารนะ อันนี้อังคารถ้าเนินอังคารเนี่ย จากเนินอังคารนะ อังคารตรงนี้นะใกล้ๆกับเส้นอารมณ์เนี่ยเนินอังคารเนี่ยแล้วก็โค้ง ไปที่เนินอาทิตย์นะเนินอังคารโค้งไปที่เนินอาทิตย์เส้นเล็กๆนะโค้งไปที่เนินอาทิตย์หมายถึงว่า คนคนนั้นเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจที่ลงทุนน้อยๆแต่ได้รับผลกำไรเยอะหรือได้ผลตอบแทนเยอะหรือว่าเป็นธุรกิจที่ชอบทำอะไรแล้วไม่ต้องลงสินค้าแต่จะลงแรงลงความสามารถอย่างเช่นพวกอาจจะเป็นพวกนักพูดหรือจะเป็นพวกไลฟ์โค้ชหรือจะเป็นพวก ไกด์ท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งเป็นหมอดูก็ตามหรือเป็นที่ปรึกษาก็ตามพวกเนี้ยจะเหมาะกับธุรกิจหรือการงานแบบนี้แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นจาก เนินอังคารแต่มาเริ่มจากที่จุดอังคารเลยจากเนินตรงนี้เลยนะจากตรงนี้นะ แล้วก็ตรงไปเลยนะตรงไปที่เนินอาทิตย์นะจากเนินอังคารนี้นะตรงไปที่เนินอาทิตย์หมายถึงว่าบุคคลคนนี้ อันนี้แหละฮะที่มีเกี่ยวข้องกับกากบาทกลางฝ่ามือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยบางคนก็จะมีเส้นนี้หมายถึงอะไรหมายถึงเขาจะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยความสามารถของตนเองด้วยลำแข้งของตนเองจะสร้างทรัพย์สินหรือสร้าง สมบัติหรือร่ำรวยด้วยตัวเองด้วยความอดทนของตัวเองด้วยลำแข้งของตัวเองนั่นเองนะฮะแล้วถ้าบางคน เริ่มจากเส้นวาสนาล่ะสมมติตรงนี้เป็นเส้นวาสนาแล้วถ้าเส้นอาทิตย์เริ่มจากเส้นวาสนาแตกไปนะเส้นวาสนาแตกไปที่ นี่ ไปที่เนินอาทิตย์นะจากเส้นวาสนานะฮะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะถ้ามีเส้นเล็กๆนะจากเส้นวาสนานะไปที่ เนินอาทิตย์หมายถึงว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่โชคดีทำอะไรแล้วโชคดีประสบความสำเร็จได้และเป็นคนที่ทำแล้วเนี่ยตัวเองสามารถจะมีชื่อเสียงในสังคมหรือเป็นที่ยอมรับในสังคมและทำอะไรแล้วก็จะ เป็นที่สามารถนำหน้าถือตาในสังคมอะไรอย่างนี้อันนี้คนที่มีที่ผมบอกว่าเป็นเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะอันนี้ยังไม่รวมอย่างอื่นนะอันนี้เฉพาะเส้นนี้ก่อนนะมันมีรายละเอียดเยอะ แล้วถ้าคนที่มีเส้นอาทิตย์จากขึ้นจากเส้นอารมณ์ล่ะนี่คือเส้นอารมณ์นะหรือเส้นความรักหรือเส้นอารมณ์เนี่ยจากตรงนี้นะแล้วขึ้นไปที่นี่เลยนะขึ้นไปที่เนินอาทิตย์นะหมายถึงคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรียภาพสบายๆฉันมีเป็นแบบเหมือนกับพวกอะไรนะ เหมือนกับพวก art หน่อยนะคือแบบว่าฉันแบบ ไม่ค่อยสนใจอะไรฉันเอา เป็นตามอารมณ์ศิลปินอะไรอารมณ์ศิลปินอ่ะคนเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จตอนอายุมากตอนที่เขาอายุมากดังนั้นเนี่ยเรารู้ว่าคนเรามีลูกหลานเราเป็นอย่างนี้แปลว่าเขาชอบศิลปะศิลปินแล้วก็ผลักดันไปทางนู้นไป ดังนั้นเนี่ยการที่ว่าเรามีเส้น โชคลาภหรือเส้นอาทิตย์เนี่ยเป็นแบบไหนเนี่ยมันก็จะหมายถึงเราก็ควรจะมีอาชีพอะไรเราก็ดูจากตรงนี้ก็ได้หรือ บางคนนะมีเส้นนะสมมติโค้งมาถึงขึ้นมาถึงเดือนที่แล้วไม่ว่าจะตรงไหนก็ตามจากเส้นวาสนาก็ตามนะแล้วโค้งมาที่ตรงนี้นะ แล้วมันดันยึกยือไปตรงนี้ไปที่นิ้วชี้นะ สมมติมันขึ้นมานะปุ๊บแล้วมันก็โค้งไปที่นิ้วชี้นะ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย อันนั้นนะคือคุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคจากลอตเตอรี่เป็นเส้นเล็กๆเองไม่ว่าจะเป็นจากไหนก็ตามที่มาถึงตรงนี้ปุ๊บนะแล้วมันก็มีมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็โค้งยึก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 ไปบริเวณ นิ้วชี้อ่ะ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ก็มีโอกาสที่จะถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนถามว่าทำไมมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือยังลำบากยังบางคนยังไม่สบายเลย จะทำยังไงผมจะแนะนำอย่างนี้ฮะคือ ก่อนอื่นเนี่ยการที่เราแบบมีชีวิตที่ยังรู้สึกลำบากหรือยังไม่สบายเนี่ย มันที่ผมบอกคือบอกว่ามันมีวิบากกรรมของแต่ละคนอยู่ด้วย วิธีอันนึงก็คือเวลาเราทำสังฆทานเนี่ย เราจุดธูปกลางแจ้ง16ดอกก่อนไปที่วัดแล้วจุดธูปกลางแจ้ง16ดอกบอกเทวดาทั้งหลายที่คุ้มครองตัวเราที่คอยช่วยเหลือเราให้มาร่วมอนุโมทนาบุญแล้วเราก็ปักแล้วก็จุดอีกหนึ่งดอกจึงดอกเนี่ยบอกเจ้ากรรมนายเวรและศัตรูหมู่มารทั้งหลายบอกว่าเราจะทำสังฆทานขอให้มารับส่วนกุศลผลบุญนะแล้วก็ขอให้อโหสิกรรมให้เราด้วยและอย่าขัดขวาง สิ่งที่เราจะทำหรืออย่าขัดขวางโชคลาภหรือบุญวาสนาที่เราจะได้อย่ามาขัดขวางขอให้รับผลบุญกุศลแล้วก็ขอให้อโหสิกรรมให้ด้วยแล้วเราก็ปักดอกหนึ่งแล้วก็สังฆทานไปถวายปกติ ส่วนคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือและยังรู้สึกว่าลำบากอยู่เนี่ยอยากจะให้เชิงดวงชะตาชีวิตดีขึ้นเนี่ยควรจะทำบุญด้วยอะไรคืออย่างน้อยๆควรจะทำบุญด้วยข้าวสาร1 2น้ำมันพืช1แล้วก็กรรไกรหรือพวกมีดโกนถามว่าทำไมต้องทำกรรไกรหรือมีดโกน เป็นอานิสงส์ในการตัดเท่านั้นเองก็คือแก้เคล็ดนะฮะเรื่องในการตัดให้มันขาดตัดกรรมมาแหละง่ายๆเป็นแก้เคล็ดนะฮะแล้วก็เป็นการตัดขาดอะไรบางอย่างอันนี้คือเป็นเรื่องเคล็ดรวมอยู่ในสังฆทานที่เราจะจัด แล้วก็อาจจะมีพระสะดุ้งมาพระสะดุ้งมาก็คือเป็นพระปางมารวิชัย เป็นเนื้อเรซินหรือเนื้อทองเหลืองตามปัจจัยอันนั้นไม่ได้บังคับ ก็ ในการที่เส้นอาทิตย์เนี่ยมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะครับลายเส้นหลายๆอย่างมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะ แล้วก็อันนึงก็คือขอให้ทุกคนเนี่ย มีเส้นลายมือใดก็ตามเนี่ย จากที่ผมเจอกับตัวเองแล้วเนี่ยหมอดูทายผมมาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ตามเนี่ยที่ดูที่พ่อแม่เอาผมไปดูนะ ผมเปลี่ยนดวงชะตาตัวเองได้เปลี่ยนดวงชะตาตัวเองได้ยังไงเปลี่ยนด้วยเราต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองว่าเราทำได้อย่างที่เราคิด แต่เราต้องมีบุญบารมีพอที่เราจะเปลี่ยนดวงชะตานะบุญบารมีเราคืออะไรคือพลังจิตของเราในการนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรดังนั้นถ้าเรานั่งสมาธิสวดมนต์เยอะๆพลังจิตเราเยอะเราสามารถอธิษฐานในสิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำให้มันฝืนดวงชะตาได้หมอดูตอนเด็กๆหมอดูดูผมพ่อแม่พาผมไปดูดวงผมหลายๆอย่างหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้ที่ผมเป็นเลย ถ้าวันนี้ผมไปเจอหมอดูคนที่เคยดูดวงตอนเด็กๆนะผมก็คงจะให้เขาดูแล้วว่าที่เขาดูมาไม่ตรงเลยคือดวงคนเราเปลี่ยนดวงชะตาตัวเองได้ฮะผมบอกเลยคือดวงชะตาดูดวงมันเป็นแค่สถิติ แต่สิ่งที่เราทำทุกวันมันเป็นผลในอนาคตว่าเราจะเดินทางไปอย่างไรขอให้ทุกคนเนี่ยที่ยังรู้สึกว่าลำบากขอให้อดทนทุกวันนี้ทุกคนต้องอดทนไม่ว่าจะเจอโควิดหรืออะไรก็ตามหรือการทำมาหากินก็ตามก็ขอให้ทุกคนสู้ๆและผมจะนำเรื่องอะไรต่างๆที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่อง Big 519 เนี่ยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นและให้สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยแก้ปัญหาชีวิตตัวเองได้เนี่ยผมจะนำมาเล่าแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเมตตากดติดตามหรือจะแชร์คลิปของผมเพื่อเป็นประโยชน์เป็นบุญกุศลให้กับเพื่อนๆทุกคนด้วยก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าเนี่ยก็สนับสนุนรายการโดยสินค้าของผมเองนะครับเทียนหอมชานเดลซึ่งตอนเนี้ยผมมีโปรโมชั่น แถมจี้นะครับก็คือเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองปลอดภัยไม่อันตรายแล้วก็แถมจี้1อัน200 บาทเองครับ ก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็ จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้โปรดติดตามคลิปต่อไปที่ผมจะนำอะไรมาเล่าก็ขอให้ทุกคนเนี่ย เมตตาผมด้วยก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองโชคดีนะครับก็ขอให้อดทนต่ออุปสรรคในชีวิตนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ